ย้อนฟังคำพูดเบลล่าถ้าพี่เวียร์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน สำหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ได้ควงแขนแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ พีมนยาเวชปริวัติเข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้สวมใส่ชุดสูทสีเทาสุดเนี้ยบเข้ากับชุดของวิกกี้ที่เลือกเป็นชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์พร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจนล้นออกมาซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดงรวมไปถึงคนในครอบครัวญาติและเพื่อนๆที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอีกทั้งยังมาเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้อย่างคับคั่ง ล่าสุดวันนี้ทีมงาน siamnews จะพาทุกคนไปย้อนฟังสิ่งที่เบลล่าพูดหากพี่เวียร์ขอแต่งงานซึ่งพี่เวียร์เองก็เคยพูดไว้ว่าณปัจจุบันผมมีความรู้สึกว่าน้องก็ยังมีความสุขกับการทำงานมากถึงมากที่สุด คู่เราให้เวลากันและกันอีกนานไหม ไม่ได้คิดเลยผมเดาว่าน้องคงยากที่จะทำให้ทุกอย่างดูสบายก่อนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่น้องต้องดูแลผมก็เลยไม่ได้คุยและคิดว่าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ซึ่งเบลล่าได้แซวว่าลองไหมลองลองดูไหมหัวเราะอาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนคนอื่นเวียร์กล่าวต่อเล่นอะไรเนี่ยหัวเราะ ชมคลิปคลิกที่นี่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้